หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะซึ่ง
ฉันไม่เคยทำวิจัยแล้วก็บอกมี
ตอนที่เราเรียนในระดับ
มีจริง
ปริญญาเอกนั้นนะคะในเรียนในระดับปริญญาเอกนั้นนะ ชื่อนะคะของดุษฎีนิพนธ์ของเรานั้นก็มีชื่อว่า
ๆงานวิจัยหา
วิเคราะห์คำสอนนะคะจากพิธีกรรมเข้าทรงที่สัมพันธ์กับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไปเที่ยวอเมริกาสักรอบหนึ่งจะออก เคลียร์
ซึ่ง ได้รับความเมตตาจากคณะกรรมการผู้ควบคุมนะคะวิทยานิพนธ์ก็คือพระโสภณรัตนบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดร.ซึ่งท่าน มีตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีนะคะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทักษิณาไกรลาศด้วยนะคะซึ่งท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากทีเดียวนะคะ
อันนี้คือ
ฉะนั้นตามกรอบนะคะของดุษฎีนิพนธ์เนี่ยนะคะมี
อันนี้คนดูเท่าไหร่ละ
ฉันเพิ่งแชร์เมื่อตะกี้เองสี่ครั้ง
วัตถุประสงค์ในการที่ทำการวิจัยเนี่ยประมาณ 3
ไอตัวเก่ามัน 200 กว่าแล้วนะ
อันนี้
วัตถุประสงค์
ตัวนี้มัน
ฉันเพิ่งแชร์
ด้วยกันคือ
ตัวใหม่
วันนี้เองไม่ถึง
1 นะคะ
ตัวนี้มัน
20
เรา
ตัวใหม่
นาที
ต้องการที่จะศึกษา
นะตัวนี้ไอ
ตัวใหม่ตัวที่
ถึงความเชื่อและ
คำสอนไอ
สอง
พิธีกรรมการเข้าทรงของกลุ่ม
โอพิธีกรรมความเชื่อองค์งมงายหรือคุณค่า
ชนชาวไทยเชื้อสายเขมร
ของเธอตัวนั้นแต่ของ
หรือระบบคุณค่า
2 นะคะเราก็จะ
ฉันจะเป็นวิเคราะห์คำสอนและพิธีกรรมของกลุ่มชาติเขมร
ศึกษาในเรื่องของขั้นตอนองค์ประกอบนะคะ
อืม
สุรินทร์
ที่ปรากฏในพิธีกรรมแล้วก็ 3 นะคะก็คือ
ฉันจะส่งตัวนี้แหละให้ professor ที่มหิดลฟัง อยากจะให้แกอึ้งถึงแกจะจบมาจากแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ก็ตามก็ต้อง
วิเคราะห์คำสอนจากพิธีกรรม นะคะที่มีความสัมพันธ์กับหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานะคะซึ่ง
ไม่ใช่
ในพื้นที่เนี่ยนะคะเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่
มหาลัยของอิลลินอยส์ อาจารย์นั้นคนคนหนึ่งเขามาวิเคราะห์พิธีกรรมมาวัด
เราก็ใช้เกณฑ์ในการ คัดเลือกพื้นที่เนี่ยที่มีความเข้มแข็ง
แล้วก็เบิ่งวงจรตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่แบบขังคืนขังยัง
ทางวัฒนธรรมแล้วก็ยังมีการปฏิบัติความเชื่ออยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีครูบำมดนะคะในการ
แล้วก็ไอตัวระบบระเบียบขั้นตอนเขาเฮ็ดจังได คือเขาเอา pattern มาเขียนเป็นกรอบไม่ใช่เป็นชาร์ตเป็นแผนภาพนะ
ให้บริการแล้วก็ยังมีการสืบทอดตามวิถีจารีตความเชื่อแบบดั้งเดิมอยู่
อุ้ยมันก็ถือว่ามัน เราไม่เคยเห็นคนเขียนขึ้นไง
นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีการประกอบพิธีกรรมเข้าทรง
ข้างคืนข้างยังเขาจัดแบบใดแล้วก็
และก็มีผู้ที่มารับ
ระบบระเบียบมันครอบไปตามวันเดือนปีเขาแบบใดนะชาเออ
การบริการอยู่เป็นประจำ
มันต้องเป็น
เขาทำเป็น
จึงเป็นเคส
สมมุติว่าตัวนี้มัน
กระบวนการ
นี้นะคะในการเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง
เป็นการ สมมติตัวนี้มันเป็นการเสงมันมาบริการรักษาเนาะสมมติเขาจัดเดือนนี้ จะได้ต้องมันเป็นเดือนนี้เขาก็วิเคราะห์ไปว่าไอ้สมมติการบำบัดพิธีกรรมมันจะเดือนนี้แล้ว
ประโยชน์นะคะที่เรามองเห็นนะคะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับหรือประโยชน์ที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะเราก็อยากจะทราบว่าความเชื่อพิธีกรรมการเข้าทรงของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร
แต่ทำไมครูต้องเดือนนี้มันเป็นข้างคืนตามคติอย่างของเขาน่ะ เออมันเอามาใส่กันมาอะไรโอ้มันดีมัน pattern ดีมากนี่พวกอเมริกา สั่งให้คนไทยมาวิจัยแล้วเอาองค์ความรู้พวกเราไปอ่ะฉันเห็นอุ้ยฉันตกใจเลยนะ
แล้วก็ ทำให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนและก็เครื่องประกอบในพิธีกรรมว่าทำไม
จริงฉันบอกว่า มันความคิดมันดีมากแต่ว่าพวกเราเนี่ยหาเอาองค์ความรู้ไปให้เขา
ถึงจะต้องมีสัญลักษณ์เหล่านี้จะต้องมีเครื่องประกอบพิธีกรรมเหล่านี้แล้วก็มีขั้นตอนอะไรมีองค์ประกอบอะไรมีพิธีกรรมอะไร
เพื่อที่ไปขอจบไงชา ว่า ลึกจริงลึกจังอะไรอย่างเงี้ย
และมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ
ฉันเห็นเขาเขียน
แล้ว
เขา
แล้ว
ก็สร้างความ
ต้องการที่จะ
มันไม่ได้ยาก
สัมพันธ์
เขา
เลยนะ
ระหว่างคำสอนทางพระพุทธศาสนานะคะ
ต้องการที่จะรวบรวมองค์ความรู้หมดทั่วโลกไปอยู่ในที่
ใช่
กับลัทธิ
ของเขา
ใช่
แบบดั้งเดิมในอันที่ทำให้ชาติพันธุ์ไทย
จริง
ไอ
เขมรได้รู้จักและสามารถทำให้เกิดความภาคภูมิใจ
พอเธอศึกษาพิธีกรรมนะฉันเห็นไอ้คนพวก ชนเผ่าชวาในชาวอินโดนีเซียน่ะหมู่เกาะแกงอ่ะเขาเห็นจังสี่
ในมรดกภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่ามีความสัมพันธ์โดยหลักคำสอนใน
การบำบัดรักษาเขาตีโทนตียางฝีมือเขาว่าอุ้ย ชาฉันอยากไปเบิ่งไว้
พิธีกรรมที่มีความสัมพันธ์กับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอันเป็นบ่อเกิดให้กลุ่มชาติพันธุ์เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
มาดูมันจะเหมือนพิธีกรรม ไอ้วิญญาณนิยมแอนิมิซึมแบบพวกเราไม่ฉันอยากไปดูฉันว่า อดีตมหาลัยจากอังกฤษเลยชาไปแล้วไปนั่งโมเองไปที่
ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย
อินโดนีเซีย เราไปเอาชนเผ่าอีอย่างไรชาวเมืองปูตาเมืองชนเผ่าอยู่ลึกๆคุณอ่ะ
ทำให้ได้องค์ความรู้ใหม่ นะคะในด้านความเชื่อและพิธีกรรมในการเข้าทรงที่สัมพันธ์กับหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาด้วย
เอออุ้ย โอ้ฉันอยากไปดูแบบนี้อยากดู
ซึ่งตัวนี้นะคะที่เป็นองค์ความรู้ใหม่เนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียวกว่าจะวิเคราะห์แล้วก็กว่าที่จะสังเคราะห์ออกมา
แล้วเธอก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ให้เป็นในรูปแบบข
พิธีกรรมวิเคราะห์นี่แหละลึกกว่าอาจารย์ธรรมศาสตร์อีกอาจารย์อาจารย์
องการเข้าถึงการรับรู้ร่วมกันแล้วก็การนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้แบบสากล
พิเชษฐ์อาจารย์พิเชษฐ์ อาจารย์พิเชษฐ์
อันพึงเป็นสิ่งที่
เขาสอนเรื่อง หมวดของ
กลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมร
พิธีกรรมวิเคราะห์
นะคะเกี่ยวข้องต้องกันกับสิ่งที่จะนำเสนอและผู้ที่เป็นวัฒนธรรมนอกนะคะที่จะต้องมีความรู้และก็ความเข้าใจร่วมกันเช่นเดียวกันจึงถือว่าเป็นองค์ความรู้ นะคะใหม่ที่ค่อนข้างที่จะประสานกันค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะเราจะต้องหาจุดเด่นหาจุดด้อยหาจุดแข็งหาจุดต่างแล้วก็หาจุดประสานกันจึงกลายมาเป็นดุษฎีนิพนธ์ในเรื่องนี้เป็นต้นค่ะ นำเรียนคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์นะคะดิฉันเองก็ตอนนี้ก็รู้ส
อันนั้นฉันพักไม่พอชาเมื่อคืนนี้ฉันไม่ได้นอนนะเนี่ย
ึกดีใจนะคะเพราะว่าเราตอนนี้เราได้ทราบกรอบงานวิจัยระดับดุษฎีนิพนธ์ของท่านอาจารย์แล้วว่า
เสียงมันหนืดๆอย่างเงี้ย มันต้องพักให้พอนะคะเสียงมันจะได้ใส
ท่านอาจารย์ดร yasothara เนี่ยท่านเรียนที่มหาวิทยาลัย
ตับไตเส้นพุงไม่ได้พักอ่ะ
หรือฉันจะ
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวฉันจะซูมไปหาเธอพูดถึงเรื่องของพระกึ่มเมืองนะ
ในหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตและ
ถูก
แต่
สิ่งที่ท่าน
มันฉัน
ทำวิจัยระดับปริญญาเอกก็คือ
ต้องกดเดี๋ยวเอาวันนี้ก็ได้กดแล้วเธอก็พูดตรงนั้น
ในลักษณะเรื่องความเชื่อ
ได้
ฉันก็นั่ง
พิธีกรรม
ได้
พูดตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของ
เดี๋ยวฉันเตรียม เธอรู้ไหมฉันได้อีกคลิปหนึ่งนะของอาจารย์สามารถนะ
พิธีกรรมหมอ ของกลุ่ม ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะกับ
อ่า
เดี๋ยวฉัน
ความเชื่อพิธีกรรมที่มีความสัมพันธ์กับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
จะใส่ฉันจะเชิญเธอเข้าไปในซูมลิงก์ด้วย
นะคะอาจารย์
อ่าอ่า
แล้วก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ
ทีนี้มันมี คำ ถามหนึ่งอาจารย์ว่า
เซนบูตา อาจารย์ดร
ตอนนี้ดิฉันเองอยากรู้ก็ว่าท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ทำวิจัยเรื่องนี้
yasothara ก็จะมีว่า มีจุด เรื่องของ ลักษณะของความ
อยู่ลุ่ม
แลก
เชื่อ
กับเรื่องของความเชื่อพิธีกรรมใช่ไหมคะอาจารย์ดังนั้น
เปลี่ยนเรียนรู้ถามตอบอย่างเงี้ยเพื่อให้คน
เป็นคนเจาะเอง
ดิฉันจึงคิดว่าการวิจัย
อ่า
ค่ะแล้วฉันจะเป็นคนพูดบทบาทกับอัตลักษณ์
ปอเอกของท่านอาจารย์นะ น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ตอบโจทย์ของสังคมเรื่องหนึ่งได้
ทีนี้เราก็โยงไปว่าแล้วบ้านของท่านอาจารย์สามารถนี้อาจารย์มันเป็นยังไงคะมัน
นั่นคืออาจารย์เห็นยังไงบ้างคะอาจารย์ที่
ที่นั่นยังไงเขาก็กำหนดวันนั่นนั่นแล้วท่าน
เราจะได้ยินคนที่พูดกันประจำใน
อาจารย์ดร yasotharaท่านวิเคราะห์ประเด็นนี้ว่าอย่างไรอย่างเงี้ยคนหนึ่งมาวิเคราะห์นักวิชาการอีกคนหนึ่งก็คือเขาเป็นเจ้าของสถานที่ว่าเขามีแบบนี้
ท้องถิ่นในชุมชนหรือที่ไหนก็ตามที่จะมองว่าคือ ตรงๆว่าคือเด็กที่เกิด
อื
ทำอะไรอย่างนี้อะไร
ยุคใหม่
ถูก
หรือ new
อย่างเงี้ย
ฉันจดไว้หมดแล้ว
เออ
generation นะอาจารย์ที่เขาไม่ได้มีระบบความเชื่อแบบนี้
เพราะว่าทั้งหมด concept ของฉันเป็นคนตั้งขึ้นฉันรู้ว่าอะไรยังไง
คือเห็นมาแต่พ่อแต่แม่
ฉันอาจจะพูดหลักการปั๊บเธอเห็นระบบการเธอจะพูดของฉันได้เลย
แล้วทีนี้ก็มีความเชื่อในเรื่องของ ระบบความเชื่อในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้
เพราะว่าเออมองอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์สามารถเขาก็จะเข้าใจ concept เอาตรงนั้นไปพูดต่อจริงๆมันคือเรื่องของเขาแค่เราพูดให้เป็นหลักการว่า
แต่แล้วคน กลุ่มหลังที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็ได้มองระบบความเชื่อของตัวว่าเป็นสิ่งที่งมงายอาจารย์
ทำไมเราใช้หลักการอันนี้วิเคราะห์เพราะอะไรมันคนถามตอบจริงๆเขาได้สาระฉันเขาได้สาระเหมือน
อ่าคือเขาได้
ทีนี้อาจารย์
กัน
บทสรุปของมันว่า
อยากจะ
ใช่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ให้อาจารย์ในฐานะเป็นผู้ที่ทำวิจัยเรื่องนี้อยากรู้อยากเข้าใจว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างใน
แล้วก็นี่คืออาจารย์ เห็นไหมล่ะเขาก็เป็นพระ ทุกคนเรียนวัฒนธรรมศาสตร์หมดเลย
คุณค่าเชิงคำสอนของอาจารย์
นั่นก็วัฒนธรรมศาสตร์
ได้ไขข้อข้องใจก่อนค่ะว่าในฐานะที่อาจารย์เป็น นักศาสนาปรัชญาเนาะและอาจารย์มองเห็นอาจารย์คิดยังไงกับ
เออเดี๋ยวให้เธอ ส่งซูมมาให้ฉันหน่อยแล้วฉันจะโยนให้พระอาจารย์นะเพราะปอจะขึ้นสอบวันที่15 นี้เอง
คนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเรื่องความเชื่อพิธีกรรมเป็นสิ่งที่ล้าหลังและงมงายคะอาจารย์
เดี๋ยวเราจะได้ถามแก
ค่ะเรียนเชิญ
มาเป็นเธอมาปรึกษาใครก็ได้
ก็เป็นประเด็นก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ถกเถียงกัน
สักประมาณบ่ายสองวันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าเหมือนก่อนอย่าเหมือนว่าอาจารย์สามารถไม่ได้
มานาน ไม่ว่าแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดนะคะก็ถามว่าโลกเกิดมาอย่างไร
ฉันไปเหมือนฉันไปบริการวิชาการฉันไปให้สังคมนะฉันไม่ได้เงินอะไรสักบาทนะถูกไหมฉันก็ไปให้ฉะนั้นสิ่งที่ฉันได้มาก็คืออาจารย์ขออนุญาตนะคะอาจารย์หนูขออนุญาตอัดคลิปวิดีโอตรงนี้เพื่อส่งเป็นธนาคารแล้วก็พูดว่าเขา
แม้แต่กระทั่งพระพุทธเจ้าทรงถือกำเนิดเกิด
เฮ็ดวิจัยเขาบอกเรื่องนี้แล้วเขามาปรึกษาเรื่องนี้เราต้องพูดอย่างนี้เพราะเราไม่ได้พูดว่าเราไปทำอะไรให้เราถามใครก็ได้ในใช้เรื่องความรู้ถูกไหมเพราะเราทำเรื่องความรู้อยู่แล้วคนเขาก็ไม่ได้มาสังเกตหรอกว่าอะไร อาจารย์เขาก็เลยมีประเด็นที่อยากจะ แชร์เหมือนกับว่าเขาแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันต้องฉลาดคนเรามันต้องฉลาดที่ นี่มันก็เกิดการกูเขาอุ้มมาเนี่ยว่าวิชาการไปแล้วเห็นไหมมันเอาลูกค้าเข้ามาละเราเริ่มที่จะเอานักวิชาการเข้ามาละเราไม่ได้ทำแค่บ้าๆพวกเรานะเริ่มละเจ็บมาจากไม่โดนจากอะไรอะเข้ามา
วันหลังก็เอากับบอส
เธอรู้ไหมว่าเพราะ
วันหลังก็เอากับซีอีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้เขาพูดถึงเป็นบทเป็นบทของเขาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมแล้วเธอรู้ไหมทำไมฉันทำไมอย่างเงี้ยเพราะวันข้างหน้าเมื่อเธอดังขึ้นมา มันให้ต้องให้อาจารย์พวกรู้จักว่าอาจารย์อยากไปออกอยากบอกเรื่องนี้เสียวจังเลยดีอาจารย์บอกเรื่องนี้แล้วเบื้องว่าหนูให้แบบว่าค่ะเสียเวลา 3,000 4,000 เนี่ย 5,000มาออกช่องแล้วก็เลยมาเบรกให้อาจารย์สอนนู่นนี่ว่าไก่ไล่จังไดสิบอกแบบใดในเรื่องเรื่องนู่นมีเรื่องนี่แหละก็เป็นเขามีงานวิจัยเขาอยู่แล้วนะมีบทความตรงนี้เห็นสิบอกจังไดก็มาปรึกษาแล้วก็มาออกช่องเธอ เธอก็จะได้ค่าตรงนี้แหละเป็นช่องฉันเพราะฉันต้องการให้อย่างนี้เพราะคนก็ต้องมองว่า มีเครือข่ายถูกปะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราทำ ไม่ใช่ทำแบบบ้าๆบอๆนะใช่ไหมนะ
โอ้ยทำแบบนี้มันก็ได้กินขนมเหมือนกันทุกวันนี้ทำของเล่นๆได้นะทำของจริงๆไม่ได้นะทุกวันนี้น่ะ ต้องทำเล่นๆแต่ว่าอันไอ้ล้อแล้วล้อเธอไอเกิดของแกที่แบบคุยเนาซี่แหละไอเกิดผลประโยชน์ล่ะไอดิ้งกระบวนการนี้เพราะในเงี้ยคุยเจ้าเรียนก็ต้องเรียนตรีปริญญาโทปริญญาเอกต้องเรียนกูแล้วนะ
ถูก ถูกเขาเรียกว่าเป็นของเล่นที่ไม่เล่น มันเป็นของเล่นที่ไม่เล่นค่ะ หรือที่จะเอาของไม่เล่น แต่จริงๆเล่น
เห็นไหม วิทยุอ่ะวิทยุอ่ะเห็นไหมก็ไม่ได้มีอะไรแค่ไปนั่งคุยกันเล่นเฉยๆก็ยังคนก็ยังต้องติดตามจนเนาะ
อันนั้นดูมันมีสาระแต่เล่นไอเราพูดแต่คนเอาไปใช้เห็นไหม
อืม
นักวิชาการเอาไปใช้ไอ้นี่พูดเล่นๆแต่มันไม่เล่น เล่นแต่มันไม่เล่น
มาแล้ว
มันอยู่แต่ว่าคนเอาไปใส่ตัวประโยชน์จังใด
แล้วก็ ชี้แจงนะคะพระธรรมคำสอนจน
บางบอกแล้วมันแล้วไม่ใช่
มีเป้าหมายสูงสุดจนสามารถชี้เป้าหมายสูงสุดได้แล้ว
เหมือนเราไปเสนอขายของคุยแล้วก็แล้วจบ
มนุษย์ก็ยังตั้งคำถามว่า
แล้วแต่คน
สวรรค์มีจริงหรือไม่นรกมีจริงหรือไม่นะคะ
แต่นี้ คือคนเขาใส่เขาจะได้ถามไงนี่คือเล่นกับไม่เล่น
ฉะนั้นเมื่อเรามาดูตาม หลักธรรมเนี่ยนะคะ
อันนี้สั่งเบาไป
เราก็จะได้คำหนึ่งที่ควรจะวิเคราะห์คำนี้แล้วก็ควรให้ความสำคัญกับคำนี้นั่นก็คือความสงสัยและก็ความลังเลหรือเกิดความสงสัยนั่นเองฉะนั้นจริงๆแล้วยุทธวิธีวิทยาการนะคะ
บอกไปเลย จะเอาเขาไม่เอาแล้วก็แล้วกัน
ตามความเข้าใจของตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ยจากการที่เราศึกษามาครบแล้วเย็บเป็นเล่มดุษฎีนิพนธ์แล้ว สุดท้ายก็คือจะต้องคืนสู่ธรรมชาติก็คือ เราจะต้องรับรู้ ด้วยตัวของเราเองว่าเบื้องต้นก่อนที่เราจะมาศึกษาเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้รู้อะไร เพราะไม่ได้รู้จึงต้องไปเรียน แต่พอเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เรียนแล้วนะมันก็กลับไปสู่ในพื้นที่ที่เดิมก็คือเรียนเพื่อรู้ เรียนเพื่อรู้รู้แล้วเพื่อไปทำอะไรต่อไปมันก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อไปมันก็เป็นวงเวียนอยู่แบบนี้นะคะมันก็จะเป็นวงเวียนอยู่แบบนี้ ฉะนั้นก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาทำวิจัยในเรื่องนี้ เราเองนะคะก็เป็นผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์เป็นลูกหลานนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอาจจะว่าพ่อเป็นสวยแม่เป็นลาวแต่วัฒนธรรมเขมรนะคะก็คนข้างๆบ้านเขาก็เล่นพิธีกรรมโจลมะมดซึ่ง เวลาที่เขาเล่นเนี่ยเด็กน้อยต่างๆเนี่ยนะคะก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนเพราะว่าก็ต้องมาเล่นอยู่ข้างๆพิธีกรรมเพราะว่า
เมื่อวานก่อนยัง
มันมีอาหาร
ไม่
การ
481 นะ
ตัว
กินนะคะมีผู้คนไปรวมกันอยู่ที่
นี่มัน 82 83 นะ
ก็เหมือนกัน500
นั่น มีเสียงดนตรี
อืม
เธอจะหาที่ไหน
แล้วก็พ่อแม่ก็
จะเอา
ท่านจะเจาะที่นี่ก่อนใช่ไหมคะ
อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะออกไปเล่นไกลหู
ใช่ครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไกลตา ผู้ที่เป็นพ่อแม่ได้
หรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่ท่าน
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองมันทั้งยังเป็นการซึมซาบเป็นการซึมซับ
เชิญค่ะเชิญที่ฉันขอ เสียเวลา
ก็
เราจะไปไหน
แล้วก็เรารู้เราเห็นแต่มันปราศจากความเข้าใจนะคะเราไม่ได้เข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะรู้แต่ว่า
ให้คนไปเจาะทางโน้นก่อนก็ได้เราเจาะที่ห้องเราก่อนก็ได้ไหม แล้วเพราะเธอจะต้อง หรือเธอจะต้องซูมตอนไหน
ไม่ให้กูไปบุญคลื่นอีกทีค่ะให้
พื้นที่ตรงนั้นเขามีการประกอบ
มันใช่อยู่
กูไปดู
พิธีกรรมนี้ขึ้นมาแล้วเรา
แล้วเธอ จะ
อาจารย์ไปทางนู้นก่อนก็ได้น้อง
ก็รีบติดตามนะว่าพิธีกรรมโจรบะมดพิธีกรรมโจรบะมดนะคะ
ขอบคุณมาก
ฉะนั้นเวลาเราเติบโตขึ้นมานะเราก็ยังเห็นอยู่แม้แต่ในปัจจุบัน
เจาะตอนบ่าย
เขาเอามี
เนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่ด้วย
ใช่ไหม
ดใช่มีดที่ของเราเขาชอบจับต่อ
ความสงสัยตัวนี้นะคะ แล้วเราก็มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับอุดมศึกษา
ไอ้กิ๊ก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 สิกับไม้ไผ่อูอยู่บนไหน
ก็คือในระดับปริญญาโท
แบบโอ้ฉัน
อันนั้นก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมเข้าทรงของชาวพุทธนะคะก็ไปขัดแย้งกับ
อะไรแบบ
อาจารย์หลายท่านอยู่ว่าเรื่องนี้ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าการเรียนเอกพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาถึง คัมภีร์คำสอนต่างๆนะคะเพราะว่าเรื่องของการเข้าทรงมันเป็นเรื่องของผีสางนางไม้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธศาสนาเลยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยอย่างนี้เป็นต้น
นี่แหละ คนที่เรียนพระพุทธศาสนายุคใหม่ต้องคิด
ฉะนั้นเราจึงต้องหา
ถ้าอยู่
แนวต่างแล้วก็แนวร่วมแล้วก็หาประเด็นที่เราจะต้องศึกษาว่า
ไม่ผ่าเราอยู่จะไม่ได้ อยู่จะไม่ได้วิจัยเรื่องกลุ่มคนเรื่องสังคมไม่ใช่เพราะมันจะอยู่ที่คัมภีร์นั้น
ไอ้ประเด็นที่เราจะศึกษาในพิธีกรรมการเข้าทรงเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องหรือมันมีความสอดคล้องหรือมันมีบริบทใดที่มันปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาบ้าง
นี่แหละเธอพาเรา ความคิดตรงนี้ก็ คันว่าการเราตัวนี้แล้วเกิดเรื่องนะแล้วว่า
นะคะ เราก็ไปเจอในเรื่องของวิญญาณนะคะที่มีการ
ทำไม ศาสนาจะต้องเข้าไปเนี่ยแพ้กับคนที่แบบอะไร
มา เข้าร่างของพระภิกษุรูปหนึ่งนะคะในสมัยพระพุทธเจ้านะคะ
ขณะนี้เราเวลาโมยกมือสมาธินะบริ
แล้วก็เมื่อวิญญาณนั้นนะคะได้เข้าร่างพระภิกษุรูปนั้นแล้วนะคะก็
บือเลยเพราะว่า มันต้องพาองค์กรไปยังช่องทางไหนที่มันทำงานได้ มึงสอนจะกู จะเรียนรับทำแล้วก็สอนก่อนกันในกูในโรงเรียนแล้วก็ไอพี่เกิดกันนองกับพิมพ์เนี่ยนะไอ้เกิดช่องทางอื่นอันกุยบนวิจัยบนศึกษาและขยายหลักสูตรโอ้มาไปโนเลือกม่วงเลย
ฮัลโหล
ค่ะนมัสการพระอาจารย์
ลองดู
สาธุ
จ้าพระอาจารย์ช่วงประมาณบ่ายสอง ประมาณบ่ายบ่ายเนี่ยประมาณหลังเที่ยงเนี่ยพระอาจารย์ว่างไหมคะ
พอดีพระอาจารย์ไปฉีดวัคซีน
อ๋อ
ไปฉีดมาหรือยัง
ตอนเย็นก็ได้เธอ
ยังเขานัดบ่ายสอง
แต่ฉันพระอาจารย์สามารถ
บ่ายสองใช่ไหม
บายบายฉันคุยกับพระอาจารย์สามารถ
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วงประมาณหลังประมาณ4
บายเย็นๆก็ได้
โมงถึง5 โมงเย็นโอเคไหมพอดีเดี๋ยวโยมจะจัดซูมแล้วโยมจะโยนเข้าไปหาท่านให้ท่านเข้ามาในช่องซูม ของโยม
จะคุยมีวิชาการหรือเปล่าล่ะ
อ่านั่นแหละค่ะไม่จะคุยในเรื่องของอาจารย์เอาเล่มวิจัยของท่านนะคะอาจารย์เอาไปนั่งไปในรถด้วยนะคะโยมจะคุยบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามของท่านนะคะอาจารย์ว่าความเชื่อยังไงพิธีกรรมยังไงอะไรแบบไหนนะคะเดี๋ยวจะมีคนถามแล้วท่านก็ตอบนู่นนี่นั่นเองอะไรประมาณนี้ค่ะเอาเป็นแบบเหมือนลักษณะว่าสามคนมานั่งคุยกันอย่างเงี้ยค่ะว่า
ก็เตรียม
เรื่องที่ทำเนี่ยมันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรมันมีขอบเขตยังไงแต่ว่าจะให้ท่านนำเสนอเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนท่านพูดบทคัดย่อแล้วก็หัวข้อวัตถุประสงค์ขอบเขตกลุ่มคนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนสรุปแล้วท่านก็มาสรุปที่บทคัดย่อนะคะก็สรุปแล้วผลที่เกิดเนี่ยมันเป็นผลยังไงแล้วท่านี้ก็เข้าสู่คำถามอะไรอย่างเงี้ยเราจะอัดประมาณสัก30นาที ประมาณนั้นนะคะเป็นแบบเชิงวิชาการนะคะอาจารย์ไม่มีเรื่องหัวเรื่องอะไรเล่นๆอะไรประมาณนี้
ได้ ก็ เออ เออได้
แล้วก็อาจจะเตรียมคำตอบไปในลักษณะว่าเมื่อพระอาจารย์ทำวิจัยเรื่องนี้แล้วมันสามารถทำให้เราเห็นสังคมอะไรได้มากขึ้นแล้วมันสามารถพัฒนาต่อยอดสังคมชุมชนยังไงไปได้บ้างอย่างเงี้ยก็เตรียมเอาไว้สักประมาณ2-3ข้ออะไรประมาณนี้ประโยชน์ที่ได้เนาะ
ได้ได้
ค่ะท่านต้องเตรียมแต่งตัวดีๆหาซุ้มดีๆเด้อ
ได้ได้
รีบมาจัดหาซุ้มดีๆนะคะเดี๋ยวเขาจะมีคนอัดวิดีโอด้วยนะคะ
ก็พอดีก็จะกลับมาพอดีแหละ เพราะไปฉีดตอนบ่ายสองก็ไม่เกิน
ค่ะ
เกินบ่าย 3หรอกกลับมา
ค่ะค่ะโอเคกับเราจะใช้เวลาไม่มากค่ะเดี๋ยวถ้าท่านว่างแล้วท่านก็ลิงก์มาบอกว่าตอนนี้อาตมาว่างและจัดโต๊ะจัดอะไรได้เรียบร้อยและอะไรประมาณนี้เป็นต้น
สาธุสาธุ
ค่ะค่ะโอเคค่ะนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
สาธุสาธุ
เดินไปที่ตลาด แล้วก็กินเนื้อสดๆนะคะแล้วก็ดื่มเลือดสดๆแล้วก็เป็นว่าได้ดื่มเลือดกินเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ววิญญาณนั้นก็ออกจากร่างไปนะฮะเราก็เห็นปรากฏการณ์ตรงนี้ว่าเอ๊ะลักษณะอย่างนี้มันคือการเข้าทรงมันเป็นสิ่งที่สิ่งเหนือธรรมชาติหรือสิ่งที่เป็นในรูปแบบของวิญญาณเนี่ยมาประทับร่างหรือมาเข้าร่างผู้ที่เป็นมนุษย์เอ๊ะมันมีอยู่นี่หว่ามันมีอยู่ในคัมภีร์นี่หว่ามันเป็นในลักษณะอย่างนี้แปลว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มันมีเราก็น่าจะบอกเราก็น่าจะพูดปรากฏการณ์เหล่านี้ได้นะคะฉะนั้น ใน งานวิจัยในระดับปริญญาโทนั้นนะคะเราก็จะพูดสรุปในเรื่องของว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงในเรื่องของวิญญาณมันปรากฏในคัมภีร์นะแล้วทีนี้ผู้ที่มีการนับถือในเรื่องของผีวิญญาณเนี่ยในปัจจุบันในบริบทของประเทศไทยนะคะหรือแถบ ประเทศเขมรประเทศลาวเนี่ยนะคะเขาก็มีการนับถือพระพุทธศาสนากันหมดแล้วนะคะก็ไม่ได้มาตราหน้าหรือตีค่าตัวเองจดไว้ในทะเบียนบ้านหรือในบัตรประจำตัวประชาชนว่าศาสนาผีนะคะทุกคนก็จะมีพระพุทธศาสนาเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลบทบาทจากพระพุทธศาสนาเข้ามาแล้วก็เกิดการยอมรับนับถือในหลักธรรมคำสอนก็นำมาประพฤติปฏิบัติแต่ความเชื่อดั้งเดิมเหล่านี้มันยังมีอยู่ฉะนั้น ในการทำวิจัยในระดับปริญญาโทเราก็ตอบเพียงประเด็นตัวนี้ที่เราศึกษาทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเรามีโอกาสได้ทำวิจัยไปต่อเราอยากจะทำวิจัยในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เราได้เห็นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่อันดับแรกเนี่ยเรายังมองไม่เห็นพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกุยแต่บริบทของจังหวัดสุรินทร์โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบริบทของชาวไทยกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมันก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันคืออะไรมันก็เลยทำให้เราเกิดความสงสัยเมื่อเราเกิดความสงสัยปุ๊บเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับปริญญาเอกเราก็ตั้งใจว่าเอ๊ะเราจะต้องทำการวิจัย ในลักษณะปรากฏการณ์ความเชื่อและพฤติกรรมของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็เลยนำเอาไปถามกับท่านคณะผู้ทรงคุณวุฒินะคะอันดับแรกก็ได้รับการปฏิเสธว่าไม่ให้ทำนะคะแต่พอเวลาเราชี้แจงนะคะบอกหลักการบอกเหตุผลบอกความเป็นไปเป็นมาบอกว่าความน่าจะเป็นไปได้ความน่าที่จะหาข้อมูลมา
สุริยะจะใช้พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
เรียบเรียงรวบรวมได้แล้วก็ให้มันเหมาะสม